พาสปอร์ตแล้วก็วีซ่าเนี่ยคาอยู่ในสถานทูตเนี่ยเป็นระยะเวลานาน ได้ขอโทษแล้วก็สารภาพบาปกับพระเจ้าแล้ว พาสปอร์ตส่งมาถึงบ้านพร้อมกับวีซ่า พระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกๆท่านนะคะข้าพเจ้าซาร่าธัญพัฒน์กาญจนาธนาวสุนะคะ วันนี้อยากจะมาเป็นพยานในเรื่องของการที่พระเจ้าทรงเป็นความรัก พระเจ้าทำการอัศจรรย์ในชีวิตของข้าพเจ้าทุกๆวัน แต่เดิมก็เคยขอเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของสามี ขอให้ดีขึ้น พระองค์ก็ตอบรับคำอธิษฐานค่ะ สามีก็สุขภาพดีขึ้นจริงๆค่ะ อีกเรื่องนึงซึ่งแบบอัศจรรย์มากๆ เกี่ยวกับเรื่องวีซ่านะคะ ร้องทูลขอพระองค์เกี่ยวกับเรื่องวีซ่ามาเป็นระยะเวลาเกือบเดือน ก็ใช้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอดอาหารอธิษฐาน ไม่ว่าจะเป็นขอให้พี่น้องทั้งในกลุ่มย่อยแล้วก็พี่น้องที่ สนิทกันนะคะ ช่วยอธิษฐานให้เกี่ยวกับเรื่องว่าขอให้ได้วีซ่าทันตามกำหนดที่ต้องการที่จะเดินทางไปที่ต่างประเทศนะคะ พระองค์ทำการอัศจรรย์ด้วยกันว่า อนุมัติวีซ่าของเราเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ เชื่อไหมคะว่าพาสปอร์ตและก็วีซ่าเนี่ยคาอยู่ในสถานทูตเนี่ยเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะคะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าในชีวิตวันวันหนึ่งเนี่ยเราได้ทำอะไรพลาด เราทำอะไรผิด หรือว่าทำในสิ่งที่ ไม่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์อะไรบ้างนะคะ ก็ได้มีท่าทีใหม่ สารภาพบาป แล้วก็ขอโทษ ขออภัยต่อพระเจ้า ขออภัยต่อพระบิดา แล้วก็ขออภัยต่อพี่น้องบางท่านที่บางครั้งได้พูดล่วงเกินอะไรไป แล้วก็ขออภัยในศิษยาภิบาลในบางครั้งที่เราก็เผลอคิดไป หลังจากที่ได้ขอโทษแล้วก็สารภาพบาปกับพระเจ้าแล้ว พระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์ค่ะ พาสปอร์ตส่งมาถึงบ้านพร้อมกับวีซ่า หลังจากนั้นแค่ 2-3 วันเองค่ะ หลังจากที่เรารอมานานนะคะ ด้วยการที่ว่าเราก็ เชื่อฟังในการที่ยอมทำตามถ่อมใจถึงสุดๆ แล้วก็ได้รับการขับผีขับสิ่งไม่ดีในตัวเอง ซึ่งบางครั้งเราก็ลืม เราก็ไม่รู้ เราก็นึกไม่ออกว่า เอ๊ะ เรายังมีอะไรอยู่นะ ที่มันเป็นธงที่ มันยังเป็นสิ่งที่พระองค์ไม่พึงพอพระทัย ก็นึกไม่ออกวันนั้นพระองค์ก็สำแดงให้เห็นว่ามันมีสิ่งอะไรเหลืออยู่บ้าง เช่น รูปเคารพ รูปภาพที่เราก็นึกไม่ถึงมันเก็บอยู่นานแล้ว แล้วก็เสื้อผ้าบางอย่างที่เราเคยใช้ในเรื่องของงานพิธีกรรม พระองค์ก็สำแดงให้เห็น แล้วเชื่อไหมคะ หลังจากที่เอาสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตนะคะ พระเจ้าตอบรับคำอธิษฐานทันทีค่ะ เราได้วีซ่าเราได้พาสปอร์ตกลับคืนมาแบบอย่างรวดเร็วมาก ทั้งที่สถานะที่มันขึ้นอยู่ในระบบอะค่ะยัง pending อยู่เลยยังบอกว่ากำลังทำแล้วก็กำลังจะส่งออกแต่พระเจ้าหยิบค่ะพาสปอร์ตจากสถานทูตเนี่ย ส่งมาให้ถึงบ้านโหแบบอัศจรรย์มากนะคะขอบคุณพระองค์ค่ะเรื่องนี้ขอบคุณพระองค์แบบขอบคุณพระองค์อย่างมากเป็นเรื่องที่หนึ่งนะคะเรื่องที่สองหลังจากที่เตรียมเพื่อที่จะเดินทางใช่ไหมคะก็จะมีการไปตรวจโควิดค่ะพี่น้องขาหลังจากที่เราได้รับข้อความจากทางโรงพยาบาลใช่ไหมคะว่าผลการตรวจของเราเป็น positive โอ้โหวันนั้น รู้สึกแบบแย่มากๆอะเพราะว่ารุ่งขึ้นเราต้องเดินทางอยู่แล้วอะแล้วผลตรวจวันนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นผลปรากฏว่ามันติดจริงๆเนี่ยเราคงยังไปไม่ได้แน่ๆอย่างน้อยก็ต้อง14วันใช่ไหมคะเราก็ทำการอธิษฐานขอต่อพระเจ้าเลยค่ะในคืนนั้นทั้งคืนนะคะเราอธิษฐานกับพระองค์ทั้งคืนเราบอกว่าเราไม่เชื่อเราไม่ยอมรับเราไม่ยอมรับในสิ่งที่มันปรากฏขึ้นเราไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาส่งข้อความมาว่าผลการตรวจของเราอะติดเชื้อเราไม่ยอมรับเราปฏิเสธขอปฏิเสธเราเป็นลูกของพระเจ้าเราขอปฏิเสธ พอรุ่งเช้าขึ้นมาประมาณ 9 โมงกว่าก็ไปที่โรงพยาบาลค่ะผลออกมา ไม่พบเชื้อใดๆทั้งสิ้นทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าที่ส่งไปก่อนล่วงหน้าเป็นการส่งผิดเราก็ไปพบแพทย์แล้วก็ตรวจสุขภาพเรียบร้อย ทุกอย่างก็ผ่านด้วยดี ด้วย พระเจ้าจริงๆด้วยพระองค์จริงๆไม่มีใครพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่ทำได้แบบนี้นะคะแล้ววันนี้ก็ได้เดินทางไปต่างประเทศแล้วค่ะอยากหนุนใจพี่น้องนะคะว่าขอให้เชื่อและวางใจ ในพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเราค่ะพระองค์ทำได้ทุกสิ่งค่ะไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ทำไม่ได้ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ค่ะขอถวายเกียรติพระองค์จริงๆค่ะรักพระองค์สุดใจเลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ